สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูอาหารจันทบูรของจังหวัดจันทบุรีนะคะอีกหนึ่งเมนู จังหวัดจันทบุรีของเราติดกับชายทะเล จึงมีอาหารทะเลอุดมสมบูรณ์นะคะ วัตถุดิบวันนี้เราก็จึงเลือกปลาหมึกค่ะ แล้วเราก็มีพืชสมุนไพรที่มีชื่อเสียงอีกอย่างหนึ่งก็คือพริกไทยนะพริกไทยพันธุ์ดีนะคะ เมนูวันนี้ของเราก็จึงเป็นปลาหมึกผัดพริกไทยดำค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้นะคะ ปลาหมึก 500 กรัม น้ำมันพืช 3 ช้อนโต๊ะ กระเทียมสับ 2 ช้อนโต๊ะ พริกแดงจินดา 2 ช้อนโต๊ะ ซอสน้ำมันหอย 3 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชา พริกไทยดำ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ พริกหวานเขียวเหลืองแดง 1 ถ้วยตวง หัวหอม 1 ถ้วยตวง ต้นหอม 4 ต้นค่ะ แล้วเราก็ ต่อไปเราก็จะมาตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เพื่อจะลวกปลาหมึก ให้หมดคาวแล้วก็ยังคงความกรอบนะคะ เราก็จะลวกแค่ 80% นะคะ แล้วเราก็ลงมาน็อกที่น้ำแข็งเพื่อให้ปลาหมึก คงความกรอบ ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ ตามด้วยพริก แดงจินดา ผัดให้หอมนะคะ ตามด้วยพริกหวานค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ ตามด้วยปลาหมึกนะคะ ใส่ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาลน้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลนะคะ พริกไทยดำค่ะ ปิดท้ายด้วยต้นหอมค่ะ เราจะไม่ผัดนานนะแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ สีสันน่ารับทานมากเลยค่ะ